รสชาติจะเป็นยังไงนะ มี200 บาทแนะนำเมนูที่อร่อยที่สุดให้หน่อยครับ
กินเผ็ดได้ไหมคะ
กินเผ็ดได้ครับ อันนี้ทำให้ผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ผมมา
หอมมาก ขอบคุณครับ
มาแล้วครับ อันนี้ผัดชาหมูผักเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ หอมมากไข่เจียวหมูสับใหญ่ข้าวสวยจะกินแล้วนะครับ อันนี้ผมกินครั้งแรกครับรสชาติจะเป็นยังไงนะ อร่อย ต่อไปอันนี้ พี่ครับอร่อยจริงๆครับ โอ้ คำสไตล์ อร่อยมากมากกินหมดแล้วบอกเลยว่าเด็ดมากครับ วันนี้อร่อยมากครับ กินหมดแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
มาเจอกันใหม่ค่ะ
เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ Thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อร่อยจังเลย。